สวัสดีครับ วันนี้ก็ กำลัง เปลี่ยนซีลล้อหลังครับสองข้างเลย แตกพร้อมกันเลย ตัวนี้ก็พอทำเองได้ครับ ไม่ได้จ้างช่างมาดูครับ ทำเองทุกอย่าง อันนี้สี่เจ็ด ซีลรั่วครับ นี่เมื่อวานก็เพิ่งล้างรถเสร็จ วันนี้ก็เปลี่ยนซีลรถไถต่อ เออ วันก็เปลี่ยนห้าศูนย์ไป ข้างขวา อันนี้เพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อวันก่อน แตกเหมือนกัน